นี่ฮะครัวซองที่เราได้มาสามชิ้นโตๆอย่างนี้เลย วันนี้มาลองชิมเจมส์ครัวซองครับ เราสั่งแบบไม่ได้เวฟนะครับสั่งเป็น take away เราก็จะได้ใส่กล่องมาอย่างนี้นะครับ ชิ้นแรกจะเป็นนูเทลล่านะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ เดี๋ยวลองลองชิมดู มีความกลวงๆนะครับ อร่อยนะผมว่า ชิ้นใหญ่มาก เทียบกับฝ่ามือดูประมาณนี้ ช็อกโกแลตเข้มข้นมากดูทุกคน ดูก็จะมีความหวานกว่าตัวเมื่อกี้นิดหน่อยนะครับ ช็อกโกแลตจะหวานกว่านูเทลล่านะครับ ผมไปอยู่ที่เนมาเพิ่งจะเคยกินเจมส์ครัวซองแล้วสุดท้ายจะเป็น แมคคาเดเมียวานิลาคาราเมลครัวซองนะฮะ ใช้มือไม่ไหวเดี๋ยวขอใช้ช้อนกับส้อมนะฮะ อร่อย เดี๋ยวเรามาจัดอันดับกันครับว่าผมชอบชิ้นไหนมากสุดนะครับ อันดับหนึ่งผมยกให้ดาร์กช็อกโกแลต อันดับสองแมคคาเดเมีย แล้วอันดับสามเป็นนูเทลล่านะครับ สามารถไปกินตามมาได้นะครับ อยู่ที่ไอคอนสยามชั้นหก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ